ใช้กระดาษแค่เนี้ย ไม่ทำให้บริษัทล้มละลายหรอก ฉันบอกให้แก้ก็แก้ไป ถ้าแกไม่ทำนะฉันจะบอกผู้จัดการให้ไล่แกออก รีบแก้เลยนะ
คุณหญิง
ดื่มน้ำรอสักครู่นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณพาเมล่า
สวัสดีค่ะพี่อ้อน น้องผู้ชายนั้นมาทำอะไรล่ะคะ
คงเป็นเด็กใหม่มาสมัครงานนะคะ เห็นนั่งตื่นเต้นอยู่
อืม ค่ะ ถ้างั้นรบกวนพี่อ้อนเอานะไปให้ฉันที่ห้องทำงานหน่อยนะ
ได้เลยค่ะคุณพาเมล่า
น้องคะ มาสมัครงานเหรอคะ
ใช่ครับ
ทำงานที่บริษัทที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่เดินส่งเอกสารและถ่ายเอกสาร งานแค่เนี้ยพอทำได้นะ
ทำได้ครับ ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ พ่อผมเคยสอนไว้ว่า ถ้าเราสามารถทำได้ทุกอย่าง เราก็สามารถเป็นเจ้าคนนายคนได้ครับ
จ้ะ ถ้างั้นน้องเอาเอกสารพวกนี้ไปถ่ายให้พี่หน่อยนะ
ได้ครับ
อ๋อแล้วก็เข้าเล่มให้พี่ด้วยนะ
ได้ครับ
ห้องเอกสารอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวถ้าน้องถ่ายเสร็จเข้าเล่มเสร็จน้องก็มากรอกใบสมัครที่พี่เลยนะ
ได้ครับ งั้นผมขอตัวไปถ่ายเอกสารให้พี่ก่อนนะครับ
เชิญจ้ะ
ใครเหรอพาเมล่า แล้วอะไรเจ้าคนนายคน
เขามาสมัครงาน เห็นเขาบอกว่าพ่อเขาสอนมา อะไรเจ้าคนนายคนนี่แหละ ฉันก็เลยแอบถาม
เพ้อเจ้ออะไรเนี่ย มาสมัครงานหรือมาเล่าเรื่องชีวิต
อยู่บ้านเขาคงไม่มีใครคุยด้วยละมั้ง เขาก็เลยมาคุยกับฉัน
เด็กน้อยก็อย่างนี้แหละอ่อนประสบการณ์
ฉันมาเถอะ เราไปทำงานของเรากันเถอะ
นี่เด็กใหม่ แก้งานให้ฉันด้วยนะ
แต่นี่มันเป็นงานของคุณนะครับ ไม่ใช่งานของผม ทำไมต้องเอาให้ผมแก้ให้ด้วยครับ ผมไม่เข้าใจ
เป็นแค่เด็กใหม่ ฉันสั่งอะไรก็ต้องทำสิ ฉันบอกให้แกแก้ ก็ต้องแก้ ไม่ต้องมาเถียง แกจะไม่เพียงแต่ทำงานให้ฉันนะ ถ้าแกเจอหน้าฉัน แกต้องยกมือไหว้ฉันด้วย ไม่ใช่มาทำเป็นลอยหน้าลอยตาอยู่แบบนี้ รู้จักไหมมารยาทอะ ฉันถามแกหน่อย แกเรียนจบสถาบันอะไรมาเหรอ
นี่คุณหญิงครับ มารยาทมันเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาอะไรหรอครับ ผมว่า มารยาทมันไม่เกี่ยวกับสถาบันการศึกษาหรอกนะครับ มันเกี่ยวกับสันดานของคนมากกว่า
คุณเมย์คะ นี่คือเอกสารทั้งหมดที่คุณเมย์ต้องเซ็นค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออ คุณพาเมล่า เดี๋ยวฉันต้องออกไปคุยงานข้างนอกหน่อยนะ ฉันฝากคุณส่งงานให้ฉันหน่อย ส่งตามที่อยู่ที่ฉันเขียนไว้เลยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ
นี่แกหลอกด่าฉันเหรอ
เสียงเอะอะอะไรเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไป เราไปดูกันเถอะ มีเรื่องอะไรกันเหรอคุณหญิง
ก็ไอเด็กใหม่นี่ไงคะ ไม่รู้จักเคารพผู้อื่น ไม่มีมารยาท
ผมก็ถามคุณดีๆนี่ครับคุณหญิง ว่าไม่มีมารยาท มันเกี่ยวกับสถาบันการศึกษายังไงเหรอครับ
ดูสิคะคุณเมย์ มันยังเถียงฉอดฉอดฉอดแบบนี้เลยค่ะ
พอพอพอ หยุดทะเลาะกันได้ละ แยกย้ายกันไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยนะ และอย่าให้ฉันได้ยินพวกคุณสองคนทะเลาะกันอีก ไม่งั้นฉันไล่พวกคุณสองคนออกหมดแน่
อืม
นี่ไอ้เด็กใหม่ แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย แกทำเอกสารอะไรของแก แกให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเอาไปส่งให้ฉันด้วย รู้ไหม ลูกค้าเขารออยู่
นี่คุณหญิง เอกสารชุดเนี้ย ผมแก้ให้คุณหลายรอบแล้วนะครับ อีกรอบเดียวก็10 รอบแล้ว ทำไมคุณไม่วงมาเลยว่าจะให้แก้ตรงไหน ผมจะได้แก้ถูกจุด แบบเนี้ยมันเปลืองกระดาษบริษัทนะครับ
กระดาษบริษัท มันจะกี่ตังกันเชียว จะช่วยบริษัทประหยัดทำไม ใช้กระดาษแค่เนี้ย ไม่ทำให้บริษัทล้มละลายหรอก ฉันบอกให้แก้ก็แก้ไป ถ้าแกไม่ทำนะฉันจะบอกผู้จัดการให้ไล่แกออก
ผมแก้ให้ก็ได้ครับ
รีบแก้เลยนะ
คุณหญิง
เอกสารฉันต้องทำยังไงเนี่ย ฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ฉันไม่ได้ทำนะไอเด็กใหม่ต่างหากที่เป็นคนทำ
ผมไม่ได้ทำนะครับคุณพาเมล่า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณหลง
คุณเมย์ ผู้หญิงคนเนี้ย เขามาทำงานที่บริษัทเราได้นานเท่าไหร่ละ
คุณหญิงเขาทำงานที่นี่มาได้เกือบปีแล้วค่ะ นี่คือคุณหลง คุณหลงคือลูกชายคนเดียวของท่านประธานบริษัทของเราเอง คุณหลงเขาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก นี่ก็เพิ่งกลับมาเอง
พอดีว่าผมอยากเรียนรู้งาน ในเครือบริษัทของพ่อผม พ่อผมเลยให้ผมมาทดลองงานดู ไม่นึกเลยนะครับ ว่าจะมาเจอคนปากเก่ง แต่ทำงานแย่ขนาดนี้ คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ ก่อนที่จะถูกไล่ออกจากงาน แต่ก่อนที่จะออก คุณช่วยไปเอากระดาษทิชชู่ มาเช็ดเอกสารนี้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวงานของพาเมล่าเขา จะส่งไม่ทันเอานะครับ
คุณหญิง เดี๋ยวคุณตามไปที่ห้องของฉัน แล้วก็ไปเซ็นใบลาออกเดี๋ยวนี้